โอเค อ่าสวัสดีครับพบกับร้านหนุ่มประดับยนต์นะครับผมสาขาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ วันนี้จะมาแนะนำตัวไฟ แอล อี ดี นะครับต้องบอกว่าตัวนี้นี่ อ่าเป็นตัวนำเข้านะครับไม่ได้ผลิตในไทย นำเข้านะครับ เป็นเขาเรียกว่าไฟ อ่าไฟ daytime ด้วยไฟเลี้ยวด้วยนะครับเป็นไฟตัวนี้เป็นไฟวิ่งด้วยนะครับก็จะมีขนาด สามสิบเซนติเมตร สี่สิบห้าเซนติเมตร หกสิบเซนติเมตรตัวนี้นะครับเป็นตัวหกสิบนะครับเป็นตัวหกสิบเซนนี่นะครับหกสิบ ซี เอ็ม นำเข้าจากไหนก็นี่นะครับตัว หนังสือนะครับ อ่า ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะอ่าตัวนี้เป็นภาษาจีนนะครับนำเข้าจากจีน สินค้าค่อนข้างที่จะโอเคเลยเดี๋ยวผมให้ดูตัวสายไฟก่อนนะครับ ดูตัวสายไฟสายไฟตัวนี้ของรุ่นนี้มันจะมีอยู่สามเส้นนะครับอะไรดูเส้นเดียวดีกว่า สามเส้นนะครับดำนะครับดำเหลืองแดงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูว่า ตัวไหนต่อยังไงนะครับตัวไหนเป็น daytime ตัวไหนเป็นไฟเลี้ยววิ่ง daytime ก็เป็นไฟวิ่งเหมือนกันนะครับ คล้ายๆอของ Lambo ครับ พวกรถสปอร์ตหรูๆทั่วไป นะครับ สายไฟมีสามเส้นนะครับ วัสดุมาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าว่า body มันเป็นยังไงนะครับอ่าตัวนี้ หัวท้ายจะมีจุกปิดให้นะครับตัวนี้เป็นตัวขนาดหกสิบเซน นะครับอ่าสีฟ้าๆนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นเนี่ยมันจะเป็นตัวกาวนะครับก็คือลอกกาวตัวนี้ แล้วก็แปะไว้นะครับ แปะไว้ที่ ตัวโคมไฟเดี๋ยวเวลาติดตั้งเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อืม เป็น แอล อี ดี Daytime นะครับ อ่าแล้วก็ดูท้ายนะครับท้ายจะเป็นจุก อ่าปิด ท้ายจะเป็นจุกปิดอีกทีหนึ่ง ครับ เดี๋ยว จะลองเดี๋ยวจะลองเทสให้ดูนะครับว่าสายมันจะมีสีดำสีเหลืองแล้วก็สีแดง นะครับ อ่าเดี๋ยวลองเทสให้ดู ตัวนี้นะครับดำเป็นลบ ดำต่อเป็นลบ เดี๋ยวนะแบบดำต่อเป็นลบครับ ลบตัวนี้ นะ ดำเป็นลบแล้วก็ลองเทสดูก่อนก็ได้ลองเทสแดง นะครับแดงสังเกตดูที่ที่ที่ไฟแดงจะเป็นไฟ daytime daytime สีขาวนะครับ แอล อี ดี สีขาวจะเป็นไฟวิ่งนะครับเห็นไหม มันจะเป็นไฟวิ่งนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะในโทรศัพท์มันจะ รอให้มันปรับค่าแสงแป๊บหนึ่ง ให้ดูเส้นเดียวก่อนเดี๋ยว จะสับสนตัวนี้ อ่าเอาใหม่นะ พอเวลาเราต่อเส้นสีแดงเนี่ยเข้ากับไฟ ไฟหรี่ก็ได้ครับไฟหรี่ ไฟหรี่หรือไฟรุ่นไหนที่มี daytime ก็ต่อ daytime นะครับนี่นะครับ อ่า พอเวลาไฟเข้าปั๊บนะครับมันก็จะวิ่งมันจะค่อยๆเต็มระบบแล้วก็จะเป็นหรี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดูอีกทีนึง นะครับต่อเข้าไป ครับ มันจะเป็นไฟวิ่งครับแล้วก็มันจะเป็นเติมเติม แอล อี ดี เข้าไปให้เต็มพอเต็มปั๊บมันก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้สีเหลืองเรามาดูสีเหลืองนะครับสีเหลืองเป็นไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวก็จะเป็นสีส้ม ก็จะเป็นเส้นสีส้มให้ นะครับตัวนี้พอเวลาไฟ สัญญาณเลี้ยวมาแตะที่เส้นสีเหลืองมันก็จะเลี้ยวเป็นไฟวิ่งให้นะครับ มันจะเลี้ยวให้ตลอดเวลานะครับจนกว่าเราจะปิดไฟเลี้ยวพอเราปิดไฟเลี้ยวมันก็หายนะครับแล้วก็ส่วนไฟหรี่ถ้าเราเปิดไว้มันก็จะเป็นสีขาวติดโคมไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะค้างไว้นะครับมันจะวิ่งครั้งเดียวนะครับวิ่งหนึ่งรอบ แล้วก็จะดับไปแล้วก็จะเป็นไฟหรี่ ไปในตัวนะครับเป็นแสงสีขาวนะครับมาดูไฟเลี้ยวอีกทีนึงไฟเลี้ยวสีส้มนะครับ ส้มนี่มันจะติดตลอดนะครับถ้าเราเปิด ไฟเลี้ยวไว้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวทีนี้ หลายคนสงสัยว่าถ้า เราเปิดไฟผ่าหมากมันจะเป็นแบบไหนไฟผ่าหมากมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีสัญญาณไฟบวกเข้ามามันก็จะกระพริบ ตามที่ไฟผ่าหมากมันทำงานนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยสีส้มครับตัวนี้ ของจะมาเป็นคู่ให้นะครับคู่มันก็จะมีสามสิบเซนสี่สิบห้าเซนแล้วก็หกสิบเซนหกสิบเซนนี่ก็จะเป็นโคมไฟที่ โคมใหญ่หน่อยนะครับเป็นอย่างเช่นพวกรถกระบะนะครับหรือไม่ก็โคมไฟที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ สีฟ้านะครับลอกสติกเกอร์สีฟ้าออกแล้วก็แปะบนโคมไฟนะครับ แอล อี ดี เขาจะส่องลงไปที่โคมไฟมันจะสะท้อนกับตัวที่เป็นโครเมียมของโคมนะครับมันก็จะทำให้สวยงามเดี๋ยวติดตั้งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูตอน ติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเลยครับ